ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังพี่น้องเกษตรกร แฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยครับ เสียงนี้ก็คงจะเริ่มคุ้นหูแฟนๆรายการทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะท่านสามารถจะฟังคลิปเสียงนี้ได้เป็นประจำนะฮะซึ่งปกตินั้นถ้าเป็นแฟนทางภาค AM เราก็คุยกันทางสทร4จันทบุรี 1170นะเวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสวพพิษณุโลก 1422 ก็เวลา 18 นาฬิกา 30 ถึง 19 นาฬิกา แล้วก็ถ้าคลิปเสียงทาง Facebook YouTube ท่านก็พิมพ์คำว่าบ้วน Channel นะฮะก็เวลา 8 นาฬิกา 1 รอบแล้วก็เวลา 18 นาฬิกาอีก 1 รอบวันหนึ่งก็1 ชั่วโมงนะครับ วันนี้มีข่าวคราวมาเล่าสู่กันฟังในแง่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานี่นะครับ ท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็คือคุณพิเชษฐ์ วิริยะพาหะ ท่านก็มีข่าวดีมาบอกเปิดเผยว่า ล่าสุด กรมวิชาการเกษตรได้รับแจ้ง จากหน่วยงานบริการตรวจสอบสุขอนามัยพืชและสัตว์ประจำประเทศไทยว่า ทางประเทศสหรัฐอเมริกานั้นอนุญาต ให้นำเข้าส้มโอผลสดจากประเทศไทย ภายใต้เงื่อนไขการนำเข้าที่กำหนดแล้ว และผู้ที่ประสงค์จะส่งออกส้มโอผลสด ไปสหรัฐอเมริกา จะต้องมาลงทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเพื่อเข้าร่วมโครงการตรวจสอบผลไม้ฉายรังสีก่อนการส่งออก อันนี้ก็เป็นข่าวดี ไอ้ที่บอกว่าเป็นข่าวดีนั้นก็เพราะว่า เวลาเราจะส่งออกผลไม้ไปทางอเมริกายุโรปเนี่ยมันยากเพราะเงื่อนไขมันเยอะ นะอันนี้ก็เป็นข่าวดีที่รอคอยมานานถึง15 ปีด้วยกัน นะเขาก็กลัวอะไรเดี๋ยวฟังข่าวไปเรื่อยๆนะครับ คือเรื่องนี้ทางกรมวิชาการเกษตรเขา เสนอขอเปิดตลาด ส้มโอ นะฮะที่จริงขอมาตั้งแต่ปี 2549 พร้อมๆกับผลไม้อื่นอีกหลายชนิด ซึ่งจนถึงปัจจุบัน ก็ได้รับอนุญาต จากทางสหรัฐอเมริกาให้นำเข้าได้แค่7ชนิด 7ชนิดที่ว่ามีอะไรครับท่านผู้ฟัง ก็มีมะม่วง มีมังคุดนะฮะ อันนี้เพราะว่าเขาไม่มี <laughs> ลำไย เงาะ ลิ้นจี่ สับปะรด แล้วก็แก้วมังกร นะฮะ เนื่องจากที่จะอนุญาตให้นำเข้าผลไม้ชนิดใดก็ตาม มันจะต้องผ่านขั้นตอน การวิเคราะห์ ความเสี่ยง ศัตรูพืช จากประเทศผู้นำเข้า นะเพื่อ ป้องกันไม่ให้มีแมลงศัตรูพืช กักกันที่ไม่มีในประเทศผู้นำเข้า ปนเปื้อนติดเข้าไปกับผลผลิต ซึ่ง ประเทศไทยก็ได้ใช้เงื่อนไขการวิเคราะห์ความเสี่ยงศัตรูพืชก่อนที่จะ อนุญาตให้มีการนำเข้าผลไม้จากประเทศอื่นด้วยเหมือนกันคือหมายความว่าไอ้การที่สหรัฐอเมริกาเขากลัวนะ เราไปว่าเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเราเองก็เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเราจะเอาผลไม้บ้านเราไม่มีผลไม้เมืองหนาว นะเกิดเอา อะไรเข้ามาแล้วมันมีโรคมีเชื้อติดเข้ามาเราก็ไม่ชอบ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ก็ ประเทศไทยเราก็เหมือนกัน ประเทศไทยเรานี่มีส้มโอ มากกว่า 30 พันธุ์ นะที่เด่นๆในยุคปัจจุบัน ก็อย่างพันธุ์ทับทิมสยาม นะฮะอันนี้ก็เปลือกบางเนื้อนิ่มสีชมพูเข้มหรือสีแดงคล้ายๆกับทับทิม นะอันนี้ก็เป็นของดีของเด่นส้มโอทางใต้ เมล็ดน้อยรสชาติหวาน ไม่มีรสขมเจือปน ผิวของผลส้มโอมีขนอ่อนนุ่ม ปกคลุมคล้ายๆกับกำมะหยี่ นะฮะแหล่งปลูกสำคัญก็นครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนพันธุ์ขาวแตงกวาอันนี้ก็ของดีของเด่นของทางชัยนาทเขาซึ่งบรรดาเกจิอาจารย์ส้มโอรุ่นเก่าก็บอกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกันกับทองดีนั่นแหละวะ <laughs> เดี๋ยวเขียนลักษณะพันธุ์กลับหน้ากลับหลังในแค่นั้นเองนะ อ้าวยังไงก็แล้วแต่มันก็ว่ากันไปแล้ว ผนังกลีบสีขาว เปลือกบางเนื้อกุ้งใหญ่สีขาวแห้ง รสชาติหวานฉ่ำให้ผลดก เป็นที่ต้องการของตลาดมีแหล่งปลูกที่จังหวัดชัยนาท ส่วนพันธุ์ทองดี นะก็โด่งดังมาเป็นเวลาช้านาน นะนี่ก็ของดีทางจังหวัดนครปฐมแล้วก็สมุทรสาครราชบุรีปลูกกันเยอะ นะผิวเรียบผนังกลีบสีชมพูเนื้อกุ้งสีชมพูรสชาติหวานฉ่ำน้ำขายได้ราคาดีมีแหล่งปลูกสำคัญก็บอกกล่าวกันไป นะฮะก็เมืองส้มโอขาว ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยเนี่ยตั้งแต่อดีตมานะฮะ ก็คือนครปฐม ทีนี้ส้มโอแต่ละพันธุ์ ถ้าเผื่อว่าท่านเป็นนักชิม นะฮะก็จะรู้ว่า รสชาติสีสันที่มันเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากส้มโอจากประเทศอื่นนี่ก็ ทำให้ผู้บริโภคนั้นมีความต้องการแล้วก็ ยังเป็นคือส้มโอมันมีข้อได้เปรียบครับ ได้เปรียบตรงที่ว่า มัน ไม่เน่าเสียเร็วนะมันเก็บรักษาไว้ ได้นาน นะ เรียกว่านานกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆเพราะฉะนั้นเวลาจะขนส่งทางเครื่องบิน อันนี้ก็ได้ทางเรือก็ได้เพราะว่าช้าหน่อยแต่ก็ยังอยู่ได้สบาย ในปัจจุบัน ประเทศไทยเราส่งออก ส้มโอผลสด ไปจำหน่าย29 ประเทศ ตลาดหลักๆก็คือจีน และก็มาเลเซีย ในปี 2564 เราส่งออกส้มโอไปเป็นจำนวน 29,782 ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 903 ล้านบาท นะฮะ เรื่องนี้ ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม วิจัยการกักกันพืช สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช กรมวิชาการเกษตร ก็คือนางสาวชนทิชารักใคร่ ก็ได้รับ หนังสือจากหน่วยงาน APHIS แจ้งให้ทราบถึงการอนุญาตการนำเข้าผลส้มโอสดจากประเทศไทย โดยให้เพิ่มส้มโอเข้าอยู่ภายใต้โครงการฉายรังสี ที่มีการดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ให้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับส้มโอเพื่อประกอบการประเมิน จากคณะ ที่ปรึกษาโครงการฉายรังสี Pre-Clearance Advisory Group เพื่อพิจารณาออกใบอนุญาตให้นำเข้าต่อไป ซึ่งการดำเนินการมาถึงขั้นตอนนี้แล้วคาดว่าในฤดูการผลิตส้มโอ ในเดือนสิงหาคม นะฮะ ฤดูการผลผลิตส้มโอในเดือนสิงหาคม 2565 นี้ จะสามารถส่งออกส้มโอล็อตแรกจากประเทศไทยไปที่สหรัฐอเมริกาได้แล้วนะครับส่วนเงื่อนไขการส่งออกส้มโอผลสด ไปยังสหรัฐอเมริกานั้น ผลผลิต ต้องมาจากแหล่งผลิต ที่ได้รับการรับรอง GAP นี่อันนี้สำคัญที่สุดนะข้อหนึ่งก็คือต้องมี GAP โรงคัด นะต้องได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP นะก่อนการส่งออกต้องล้าง ขัด ฆ่าเชื้อ จุ่มสารเคมีเห็นไหมท่านไม่ต้องไปกลัวเรื่องสารเคมีนะเพราะเขาบอกว่าจะส่งไปต้องจุ่มก่อนนะ เพื่ออะไรเพื่อกำจัดเชื้อรา ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร รวมทั้งผู้ส่งออกต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตรวจสอบ ผลไม้ฉายรังสีก่อนการส่งออก กับทางกรมวิชาการเกษตรด้วยนะฮะ ฉะนั้นผลผลิตส้มโอ ที่จะส่งออก จะต้องผ่านการฉายรังสีที่ 400 เกร นะเพื่อกำจัดแมลงวันผลไม้ นะครับเพื่อกำจัดแมลงวันผลไม้ซึ่ง สามารถทำได้ทั้ง ก่อนส่งออกหรือที่จุดนำเข้า ในสหรัฐอเมริกา นะคือหมายความว่าเราใช้ไปจากนี่ก็ได้หรือจะไปที่สหรัฐก็ได้ ถ้าฉายรังสีที่จุดนำเข้า ไม่ต้องใช้ ใบอนุญาตสุขอนามัยพืช แต่ต้องผ่านการตรวจสอบทุกรถที่นำเข้า ซึ่งการอนุญาตให้นำเข้าส้มโอจากไทย ต้องเป็นการส่งออกเพื่อการค้าเท่านั้น ผู้ที่ต้องการจะส่งออกผลส้มโอสดไปอเมริกา นะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มวิจัย การกักกันพืช สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตร จดหมายเลขโทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับ 2 940 6670 นะ 0 2 9 4 0 6 6 7 0 แล้วก็ต่อ 142 นะฮะหรือ 02 579 3496 ต่อ 012 นะครับอ้าวอันนี้ก็เป็น ที่ที่ท่านจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าเผื่อกลุ่มของท่านมีส้มโออยู่ เราเคยส่งออกไปจีนไปนู่นไปนี่มีพอส่งไปอเมริกาไหมแต่ผมว่าไม่ค่อยมีอะไม่ค่อยพอส้มโอไม่ค่อยพอบ้านเราเนี่ยนะ ทีนี้แม้ชื่อหน่วยงานนี้ก็เรียกยากหน่อยนะ กลุ่มวิจัย การกักกันพืช นะฮะสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช กรมวิชาการเกษตรครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พูดถึงที่เขาบอกว่าต้องฉายรังสี 400 เกรเนี่ย เพื่อกำจัดแมลงวันผลไม้เนี่ย ประเทศเราเนี่ยนะฮะ เรียกว่า ตัวร้ายตัวสำคัญเลย ก็คือแมลงวันผลไม้ ซึ่งคนไทยเราก็จะเรียกว่าแมลงวันทองแต่ความจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะแมลงวันทอง นะมันเยอะ คุณปลูก พืชตระกูลแตง นะ บวบ นะหรือจะเป็นน้ำเต้าหรือจะเป็นฟักทองออกลูกเล็กๆมา มันมาวางไข่ หนอนเจาะเข้าไปเน่าซะแล้วเสียซะแล้ว พริก ปัจจุบัน นะก็ มีแมลงวัน นะ ที่จะไปวางไข่ มันมีหลายชนิด เดี๋ยวเอาไว้วันข้างหน้า ผมจะหยิบรายละเอียดของ ชนิด ของแมลงวันผลไม้เนี่ยนะฮะมา เล่าสู่กันฟัง นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ย ประเทศที่เขาไม่เคยมี ไม่มีเนี่ยนะฮะเขาก็จะต้อง ไม่ให้เข้าไปโดยเด็ดขาดผมเคยไปที่สหรัฐครับ โดยเฉพาะ ตอนนั้นไปที่ฮาวาย นี่ ไปตามถนนหนทางเนี่ยนะ เขาจะมีป้ายเลย ป้ายเป็นรูป เป็นแผ่นติดไว้กลางเมืองเลย ก็เป็นรูปแมลงวันผลไม้เนี่ย แล้วก็อยู่ในเครื่องหมายวงกลมแล้วก็ขีดขวาง คล้ายๆเหมือนว่า เจอไม่ได้เลยนะเจอต้องรีบทำลายโดยเร่งด่วนเลย ประเทศเป็นเกาะอย่างฮาวายญี่ปุ่นออสเตรเลียแต่ความจริงถึงไม่ใช่ประเทศเป็นเกาะก็เหอะนะเพราะเรื่องนี้ ผมเองนะก็เรียกร้อง มาโดยตลอดบอกว่าเมื่อไหร่เราจะเอาจริงเอาจังกับแมลงวันผลไม้ คือ เรามาแก้ปัญหาปลายทาง คือว่า ถ้ามี นะฮะจะส่งออกไปต้องแน่ใจว่ากำจัดให้หมดซะก่อน นะฮะแล้วจึงส่งออกไปได้ แต่ความจริงนะ ถ้าเราจะได้ขยายความขยายผล โดยให้ทีวีทุกช่อง สื่อโซเชียลมีเดียทุก ช่อง นะ เอารูปแมลงวันผลไม้เนี่ย มา ประกาศ ให้คนดูกันแล้วก็อย่าไปสงวนลิขสิทธิ์มาก เนี่ยนี่ถ้าผมเป็นรัฐบาลวันไหนนะผมจะบอกเลยว่าไอ้ภาพ อะไรทางวิชาการ เนี่ยมันไม่ต้องลิขสิทธิ์ ใครจะหยิบไปใช้ไปฉายให้ชาวบ้านชาวช่องได้ดูได้รู้จักเนี่ยให้เขาไปใช้ ไม่ต้องมาคอยจะเอารูปไปใช้ขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้เป็นที่รู้จักกัน นะคนก็จะได้ดูอ๋อไอ้นี่เองเหรอไอ้ตัวนี้เองเหรอแมลงวันผลไม้อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วก็บอกวิธีกำจัด นะฮะซึ่งวิธีกำจัดแมลงวันผลไม้ มันก็ทำได้หลากหลายวิธี อันหนึ่งที่คนทั่วไปก็ทำได้เลยคือถ้าเจอมะม่วงชมพู่ฝรั่งเน่าเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ ท่านจะต้องรวบรวม และอันนี้ เข้าเตาเผาพืชเลยครับ เผาเลย นะถ้าไม่ได้เผา ก็ต้องขุดหลุม ลึกอย่างน้อยเอาสัก50 เซนเลยครับ นะฝัง นะแต่ถ้าตื้นๆไม่ได้นะถ้าตื้นๆมันสบายเลยครับ มันออกจาก หนอนออกมาเข้าดักแด้ในดินแล้วก็กลายเป็นตัวแก่บิน ไปผสมพันธุ์วางไข่ที่ผิวของผลไม้ไอ้สมัยก่อนเราก็บอกว่า ผลไม้สีเหลืองๆจะจูงใจแมลงวันทองแมลงวันผลไม้ให้ไปวางไข่ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเหลืองแล้วครับ ลูกเขียวๆพวกก็วางแล้ว นะเพราะบางคนบอกเดี๋ยวนี้ปลูกผลไม้แม่ไอ้เราก็ว่าห่อตั้งแต่ลูกยังเล็กแต่มันก็ยัง มีหนอนเน่าอยู่ในเนื้อผลอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกกล่าวชาวบ้าน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามตลาดที่จำหน่ายขายผลไม้นั่นแหละ ท่านเห็นไหมเวลาผลไม้มันเน่า เน่าก็ทิ้งกันเรี่ยราด นะทิ้งกันเรี่ยราดอยู่ในตลาดนั่นเอง ไม่ได้ครับพี่น้องครับ นะ ถ้าเราเห็น ผลไม้เน่าหนอนต้องรวบรวม นะแล้วทางเจ้าของตลาดต้องเอาไปกำจัดอย่างถูกวิธีแล้วที่จริงก็ต้องบอกเลยว่า ผลไม้ เน่าเพราะแมลงวันผลไม้ห้ามเข้าตลาดนี้ อย่างนั้นนะส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนนอกจากจะต้องทำลายผลที่เน่าที่เสียแล้ว อีกสิ่งหนึ่งเราก็จะต้อง เริ่มดำเนินการแต่ต้นเลยครับ คือว่าพอผลไม้ติดลูก เล็กๆขนาดเท่าหัวแม่โป้งเนี่ย ห่อเลยครับ นะฮะทีนี้การห่อก็แล้วแต่ชนิดแต่โดยทั่วไปเดี๋ยวนี้ เราก็เอาถุงพลาสติกมาห่อผล ซึ่งถ้าถุงพลาสติกห่อผลก่อนห่อก็ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราเสียก่อน เพื่อกำจัดเชื้อราแล้วก็ห่อผล แล้วก็เอากระดาษหุ้มซะอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นการดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝรั่ง นะไม่อย่างนั้นแดดมันก็จะเผาผิวมันก็จะไหม้ นะอ้าวนอกจากห่อผล เราก็ จัดการทำกรงดักแมลงวัน ผลไม้เดี๋ยวนี้ก็ง่ายๆฮะก็ขวดน้ำที่เรากินนี่แหละ นะ เดี๋ยวนี้ก็เขานิยมแนวตั้งแนวตั้งก็ได้นะก็จากฝาจุก เราก็มี เป็นโครงลวดหรือเชือกอะไรก็ได้แล้วก็ผูกผ้ากรอสเอาไว้ ผ้านั้นก็จุ่มชุบสารเมทิลยูจีนอลนะฮะดึงดูดแมลงวัน ทองให้บินมาหา แต่แล้วก็จุ่มมาลาไทออนไว้ด้วย นะครับพอมันบินมาไอ้ข้างขวดเราก็ ตัดเป็นช่องเป็นรูไว้ มันดินมามันก็มาตายอยู่ในขวดนี้เองตำแหน่งการติดตั้งก็ควรจะติดตั้งอยู่ตำแหน่งชายชายสวนนะ ตำแหน่งชายชายสวนอันนี้ก็จะช่วยกันลดจำนวนตัวแก่ นะฮะ ในส่วนทางราชการเองเขาก็ จัดการฉายรังสี ทำหมันให้แมลงวันผลไม้ นะฮะมันบินไปมันก็ไปผสมกับใครเขาไม่ได้ นะแต่ว่า ไอ้เรื่องนี้เวลาจะปล่อยไป ฉายรังสีแล้วปล่อยไปก็ต้องประกาศหน่อยว่าอยู่ปล่อยเมื่อไหร่เขตไหน ไม่งั้นมันไป ฉายรังสีแล้วมันบินเข้าไป อยู่ในกรงดักแมลงวันทองหมดมันก็ มีค่าเท่าเก่ามันก็ตายอย่างเดิม นะฮะ บางคนก็เอา ต้นเดหลีใบกล้วย นะครับเอามาปลูกตามชายสวน แมลงวันทอง ก็แมลงวันผลไม้ก็ชอบมาบินตอมดอก พอมันมาบินตอมเราก็ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดแมลงวันทอง เนี่ยอันนี้ก็เป็นหลากหลายวิธีการ แต่วันนี้ มันยังไม่ผ่านข้อแรกเลย คืออะไร คือชาวบ้านก็ปลูกผลไม้ ก็ไม่ได้ห่อ มันก็เน่า เน่าแล้วทำไงเน่าแล้วก็ทิ้งทิ้งไว้ที่ไหนก็ทิ้งไว้ในสวนนั่นแหละอ้าวพอทิ้งไว้ในสวนไอ้ผลไม้ที่เน่าหนอนมันก็กระดึบกระดึบ เข้าดักแด้ในดิน พอเข้าดักแด้ในดินก็บินมาเป็นตัวแก่อีกโอ้ยเดี๋ยวนี้มันชุมขนาดบางทีนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ยังมีแมลงวันทองบินมาเลยมันไม่ได้อยู่เฉพาะในสวนแล้ว นะฮะเป็นแมลงวันที่วางไข่ที่ผิวของผลไม้แล้วพอหนอนเจาะออกมามันก็จะ มุด แทงเข้าไปในผลไม้ นะฮะ ทีนี้ไอ้ลักษณะหนอนตัวนี้ก็ หัวแหลม ตูดป้าน นะเวลามันจะเคลื่อนย้ายตัวมันนะสมมติเราไปเขี่ยมันออกมาจากผลไม้ท่านลองมานั่งดูดิครับ เวลามันจะไปไหนนะ มันจะเอาส่วนหัวส่วนหางเนี่ยโค้งเข้ามาหากันนะ แล้วดีดตัวปึ้งกระเด็นไป นะนี่ไอ้ธรรมชาติของศัตรูพืชมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมบอกว่า ถ้า เรา คำว่าเราในที่นี้ ลำพังกรมวิชาการเกษตรหรือหน่วยงานทางด้านการเกษตรเนี่ยก็อาจจะ เรียกว่า ระดับอธิบดีหรือผอ.มาพูดมันก็งั้นๆไม่ค่อยเป็นข่าว คนระดับรัฐมนตรี ว่างๆวันดีคืนดีก็ ออกมาพูดบางสินะออกมาพูดออกมารณรงค์ให้มันเป็นข่าว หรือเอาระดับนายกเลย วันนี้จะพูดให้กระทรวงไหนก็ว่ากันไปมันถึงจะเป็นข่าวแล้วก็ดูเป็นเรื่อง ตื่นเต้นเร้าใจ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็เตรียมรูป เตรียมข้อมูลไว้ให้พร้อม นะพูดจบก็ส่งข้อมูลนะอย่ายืดยาวเยอะเอาสั้นๆง่ายๆส่งให้ผู้สื่อข่าว เขาก็จะได้ไปทำข่าวคราวอะไรต่อมีอะไรกันนะฮะให้เป็นที่เอิกกระเริกนะครับก็จะได้ไม่ต้อง มานั่งกลัวแมลงวันผลไม้กันทีนี้ ทันทีที่พูดสมมุติเราบอกว่าประเทศไทยเอาจริงเอาจังกับการ มุ่งกำจัดแมลงวันผลไม้ไอ้ประเทศผู้นำเข้ามันก็สบายอกสบายใจใช่ไหมฮะมันเป็นผลทางจิตวิทยา นะครับเพราะฉะนั้นอ้าวไม่รู้ว่า วันไหนทิดบ้วน มีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโต ซึ่งมันไม่มีโอกาสหรอก <laughs> ถ้ามีแล้วก็จะได้พูดรณรงค์ในเรื่องพวกนี้เอาดาราช่วยกันพูดหน่อยนะไอ้เรื่องแมลงวันผลไม้ช่วยกันลดจำนวนลงชาวบ้านก็จะได้ไม่ต้องห่อผลไม้ผลไม้ก็จะไม่เน่าไม่เสียเราก็จะได้มีเก็บเอาไว้กินนะฮะแล้วก็ส่งออกก็สะดวกกายสะดวกใจแต่ยังไงก็แล้วแต่มาตรฐานการส่งออกเราก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามที่ประเทศนั้นๆเขาตั้งเงื่อนไขไว้นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน